มากูครบแล้ว
อ่ะวิลลี่มาแล้ว
เดี๋ยวไอ้เรื่องมาบ้านกูนะ
ไหนวิลลี่อยู่ไหน
ข้างหลัง
น่ะวิลลี่มาและแอเซนอ่ะก็คือไม่อยู่
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ปะนั่น
คนไหนอ๋อโอเค
ยกมือ
ไอแอเซนก่อนหน้านี้ไปไหนมาน้อง
นะพี่
ก่อนหน้านี้ไปไหนมา
วันไหนนะพี่
ก่อนหน้านี้มึงไปไหนมาได้ยินกูไหม
ก่อนหน้านี้คือวันไหน
ตอนเนี้ยไอสัตว์ตอนเนี้ยมึงไปไหนมาก่อนหน้าเนี้ย
คุยกับพี่วิลลี่อยู่
มึงงงกับคำถามกูเหรอน้อง คนอื่นเขารอมึงไม่กี่คนเนี่ย เดี๋ยวมึงโดนปรับนะ แล้วก็ไอ้หมึกด้วยไม่รู้หน้าที่ไปซื้อข้าวเฉยเลย แล้วก็ วิลลี่มาแล้วโอเควิลลี่อยู่ปะวิลลี่เช็คได้ปะเช็คก่อนเช็คยาเลยจะ airdrop ละ
cap ไว้กันยังอ่ะส่งให้หัวหน้าหัวบ้านเลยได้ cap ไว้ปะ
ใครได้ cap เกาะ cap ยาไว้บ้างไหมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถามตรงนี้ก่อนใครที่รู้ตัวว่าไม่ครบไหม ยกมือหน่อย มีใครยังไม่ครบไหม
ถ้าไม่ครบเพราะยังไม่ได้ซื้อนี่เป็นไรไหมครับพี่
ถ้าไม่ครบเพราะยังไม่ได้ซื้อก็คือมีเงินใช่ไหม
ไม่มีแค่เพน
มีครับมี
ไม่ครบแค่เพน
ไม่ครบ
ใช่ไม่ครบแค่เพนยังไม่ได้ไปซื้อครับ
ใช่ไม่ได้ไปซื้อเพน
ก็ตัดเป็นไม่ครบกันเลยได้เพื่อนมันจะได้เข้าใจง่ายเอาไงมันไม่งั้นมันเข้าใจยากหน่อย
ทำไมไม่ซื้ออะครับ
ผม ทำเกาะอยู่ครับพี่
ทำไมบอกไปตั้งนานแล้วเพิ่งมาทำอ่ะ
ไม่ได้เพิ่งมาทำครับแต่ว่าผมทยอยทำครับแต่ว่าเก็บเงินไว้ด้วยครับ
วินทำไมไม่ซื้อไอ้วิน
อะไรนะพี่ชายรอง ที่ยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่ากะว่ารอเล่น AirDrop เสร็จแล้วก่อนไปซ้อมจะไปซื้อที่สภาครับ ส่วน AD ก็ฝากพี่เลิกซื้อแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ไปเอา
แล้วมีใครที่ ไม่ซื้อเพราะว่าไม่มีเงินไหมมีใครไหมตรงเนี้ย
เพราะว่าพี่ต้องเอาเงินซื้อเพนไปซื้อกล่องเตีย
แล้วที่ผม ช่วยไปก่อนหน้านี้ล่ะครับ
ก็
มันไม่พอเหรอ
ไม่พอไอ้น้องก็น้องบอกว่า มีกล่องตีให้พี่ก็คิดว่าเออมันพอดีหมดแล้ว
ไอ้พอดเพื่อน ตอนนี้เงินแก๊งเหลือเท่าไหร่นะล้านกว่าใช่ไหม
ไปเพื่อน เหลือ3.2 ล้าน
เหลือ3.2 ล้าน ก็เดี๋ยวมึงเอาเงินแก๊งซื้อกล่องตีแล้วก็ เงินที่ผมให้ไปเดี๋ยวพี่เอาไปซื้อกล่องซื้อยาตอนนี้เงินเหลือไหมพี่ตือเงินเหลือไหมครับ
ซื้อเกาะเอ้ยกล่องตีพี่ซื้อครบหมดแล้วน้องตอนเนี้ยไม่เหลือแล้วน้อง
โอ้หมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
กล่องตีแกงกูรับได้มา120กล่องแล้วนะ
120กล่อง งั้นเดี๋ยวมึงรับกล่องตีเพิ่มสำหรับคนที่ไม่พอเลยเพื่อนไอ้วินเงินที่พี่ให้ไปมึงเอาไปรับใบเบนะ โอเคไหม
ได้ครับ
ก็จะมี
แล้วเดี๋ยวกล่องตีเดี๋ยวให้เอาเงินแกงซื้อแล้วกันประมาณนั้น
ไอวินกับไอเลนสองคน
ไอเลนอ่ะไอเลนพอปะขอไอเลนพอแล้วใช่ปะ
ไอเลนขาดแค่กล่องตีอะต้องหารับไอเลนมึงรับได้สักกี่ได้กี่กล่องเนี่ย
13กล่องไงโพสต์รับเรื่อยๆเลยไม่มีใครขายเลย
เอาดีๆมันหายากจัดเลยเหรอตอนเนี้ย
เออ
มันกล่อง15,000ไปถูกสุด10,000อะ
แล้วพี่ตือหาได้ไหมครับพี่ตือหาได้ใช่ไหม
พี่ได้ครบแล้วครับ
พี่ตือหายังไงครับแนะนำน้องมาหน่อย
เออ ไม่รู้อะลูกสาวพี่มันเข้าไปคุยกับใครไม่รู้หน้าตู้แล้วเขาก็ขายให้
เป็นร้อยเลยใช่ไหมครับ
เพราะมีอยู่600มั้งแต่ไม่ได้ขอเบอร์ไว้ว่ะอยู่กากีนังอะ
เดี๋ยว ไม่มีเบอร์ใช่ไหมครับอยากให้ช่วยหาให้น้องๆหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะมีคนขายขายอยู่นะโทรถามให้
ได้ครับลองช่วยหาให้น้องๆหน่อยเดี๋ยวพอดเอาเงินแกงซื้อเลยนะเพื่อน
ได้มัน
ได้ไม่ต้องมีปัญหาแล้วก็รีบดันอาวุธ วันนี้ต้องได้อาวุธครบนะวันเนี้ยพรุ่งนี้จะเริ่มรันละ ต้องเอาให้เคลียร์เคลียร์ให้หมดทุกอย่าง ต้องไม่มี ต้องไม่มีแบบบกพร่องอะทุกทางอะเราต้องครบทุกอย่าง
ให้เวลา ถึงหลัง airdrop แคปรูปให้หัวบ้านนะ ใครไม่ครบก็ไปตีบัตรออกเลย บอกล่วงหน้า3 วันแล้ว ไม่ใช่เพิ่งบอก
ส่งรูปมาให้พี่หน่อยน้อง
ตามนี้นะ
บ้านกูเนี่ย
ส่วน พรุ่งนี้ 6 โมงเย็น5 โมงต่อคิวเข้าเลยนะครับ story เริ่ม ไม่เกินทุ่มหนึ่ง ทำเต็มที่นะซ้อมมา
โปโลเขาขายไปแล้ว
หลายวันละ
ครับผมว่าไงนะ
เขาขายไปแล้วน้อง
โอเค ก็ตามนั้นแล้วกัน สำหรับ คนที่ยังไม่มีเกราะไม่มียา หลัง airdrop นะครับทำให้เรียบร้อย แล้วก็เรื่องการดันอาวุธ ใครที่รู้ตัวว่ายังไม่มีกล่องตีโพสต์รับให้ได้ มันต้องมีหลุดมาอยู่ละมันต้องมีแน่นอนยังไงมันก็ต้องมี
กูอยากรู้ rate ไงเพราะว่าตอนนี้กูโพสต์รับอะมันไม่มีคนขายก็จริง
กู เมื่อกี้ 45กล่องกล่องละหมื่นอ่ะ
รับเลยรับเลย
ที่กูวิ่งไปเอาเมื่อกี้
อยากได้ rate ไหนอะพอกูจะได้รับถูกไง
เอาไม่เกิน12,000ก็ได้
ไม่เกิน12,000ใช่ไหมโอเค
แพงสุด12,000
แต่กูก็โพสต์แล้วล่ะแต่มันก็ไม่มีใครทักมาเลยอะ
ช่วยช่วยกันโพสต์ก็ได้นะพี่
แต่ตอนเนี้ย สำหรับตัวพี่อะ ไปซื้อเพนไม่ได้ละ ตันละ
ตันคืออะไรครับพี่ตือ
อันหมดเลยน้องเพราะว่าพี่ออกเองไป เอ็มหนึ่งอะ
พี่งั้นถ้าพี่ทำไม่ได้พี่ออกแก๊งไปหาเงินก่อนไหม
เองให้เวลาถึงแค่ไหนนะ
หลัง airdrop ครับ
หนังไอ้ดับเหรอ โอเค
มีใครมีใครตันอีกไหมครับมีใครไม่มีเงินซื้อของอีกไหมเดี๋ยวจะเอาออกแก๊งไปหาตังค์ก่อน ไปแยกย้ายหาของหลัง airdrop นะ เล่นเสร็จต้องได้รูป
ยูโรมึงขาดอะไรนี่เห็นมึงยกมือนี่
ผมต้องส่งให้พี่ตรงไหนอะ
พี่แคปรูปยัง
ไอ้
มึงขาดอะไรนี่
ไอ้เลิฟไอ้เลิฟ
ขาดแค่ AD 10 อัน
ครับ
มามึงมาอยู่บ้านกู
AD 10 อัน
ไม่พี่
มีขายซื้อไหม
เดี๋ยวมึงมาอยู่บ้านกู
ผมต้องส่งให้พี่ทางไหนอะรูปอะ
ส่งใน
เอาไหมกูขายคู่ละ3,000
ในแชทเฟซก็แหละ
โอเคครับ
พี่เล่น
ไปเรเบล
พอด
ว่านะ
ตีบัตรออกแก๊งเราเลย3 ใบ
ก่อยา AD
ใครไม่ครบก็เอาออก
เมื่อกี้ใครจะเอากล่องตีวุฒิอะ
ก่อเท่าไหร่
เออมีกล่องตีขายป่ะ
พี่เอาเหรอ
ครบแล้ว
แกงจะรับกล่องละหมื่นอะขายป่ะ
ผมมี50อะผมแบ่งได้อะพี่เอาไหมล่ะแต่ว่าผมจะสนับผมจะช้านะแต่ผมแบ่งให้ได้
แบ่งได้อะไร
แบ่งได้50พี่
ได้ได้
ไปเลยเบลล่างเลยน้องชาย
AD เท่าไหร่อ่ะ
ไปนั่นเดี๋ยวผมไปเอาไปล่างเดี๋ยวพี่ไปผมมีรถมา
เออ กูรถกู
200ใช่ไหมพี่
พี่พอสผมมีรถพี่พอส
มิด
ไปด้วยก็ไม่ได้
พี่รักไปด้วย
ก้อนมา
พี่เล็กผมไปด้วยแม่งตรงนี้เขาทิ้งผม
พี่เล่นเบอร์อะไรพี่
เมื่อกี้ใครพูดจะกล่องตีอาวุธวะ
พี่พอส
เออกูคุยกับไอ้เลิกแล้ว50กล่องอะ
โอเคเพื่อน
เบลล่างเลยเบลล่างเลย
ใช่ไหม
ใครไอเกาะเพนเอดีอ่ะมึงแคปแล้วส่งให้หัวบ้านตัวเองเลยนะตอนนี้เลย
ผมรอเบลล่างนะพี่
กูถึงละ
ไอซันมาเบลล่างนี่ซัน
AD นี่เอาเท่าไหร่นะพี่50หรือ100นะพี่
พี่แคปขายให้ได้นะชุดละ3,000
รอ
ตีดี
รอรอ
ครับพี่
พี่ยืม200,000ก่อนได้ไหม
ให้ไปร้านหนึ่งยังไม่พออีกเหรอพี่
มันรับกล่องหมดแล้วน้อง
เบอร์อะไร
พี่ยืม200,000 937
หัว
ครับ
โอ้โห
ไปส่งพายดิ
อันนี้พี่พาออกไปสภาเพลงก่อน
เดี๋ยวไปส่งพี่โปเอาก็ได้
ได้ครับไป
ส่งพาย
เงินพี่ก่อนไหมน้อง ไหม
เกิดแต่กับโป ใครก็ได้
จะเจอพี่เรเวลล่างอยู่
ใครก็ได้ แฮชแท็กให้ผมชื่นใจหน่อยได้ไหม เกิดแต่กับโป แฮชแท็กให้ผมเห็นหน่อย เกิดแต่กับโป
เบอร์อะไรที่เจอที่ไม่ลงไว้อ่ะเบอร์อะไรอ่ะ
อะไร
เบอร์
4382690
นี่แหละครับ
เอ้ยมันมีสติกเกอร์ด้วยนี่หว่าเออว่ะ thank you น้องชาย มันมีสติกเกอร์ด้วยไหม ทำไมวะทำไมวะ ทำไมเป็นเราวะ ทำไมเรื่องอะไรแบบนี้มันต้องเป็นเราอย่างเดียวเลยวะ เราไปทำอะไรไม่ดีไปปะวะ
ก็แลกเบอร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เราไปทำอะไรไว้วะ ตัวละครตัวนี้มันเจอเรื่องมาเยอะมากเลยนะเนี่ยเอาจริงๆวะตัวละครตัวเนี้ย หรือว่ามันถึงเวลาที่ต้องพักแล้ววะไอตัวละครตัวเนี้ย ตัวละครตัวนี้มันจะมาถึงจุดจบแล้วเหรอวะ งงว่ะ วันนี้มันคือจุดจบของตัวละครวะเนี่ย เกิดแต่กับเราจริงๆเว้ย Morning โอเคครับ Morning ครับผม ถ้าเราผ่านไปได้เราจะแข็งแกร่งขึ้น คือมันอย่างนี้ป่ะครับ
ขาดกล่องตีกล่องวิน
ครับ
ตีกล่อง
คือมันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะปกติเขาเรียกว่า อุปสรรคมีทางออก
ขายเงินแดงไหมเลเวลล่าง
แต่หาทางออกไม่เจอเฮ้ยเฮ้ยขอเกาะขอข้าวหน่อย
ไอดีเฮียอะไรวะ
มีใครมีข้าววะ
เอ้ยเพนขาย50
เห็นไม่มีน้องพี่ซื้อมาเปเลยพี่ซื้อสภามาเปเลย
ขอข้าวหน่อยดิขอข้าวหน่อย
เลข
เลข1884ขอ2 จานได้ปะ
ไม่ใช่อยู่ไม่ได้อยู่ในตัวเฮียข้าวหมดพอดีว่าอยู่ในรถวะ
มีใครมีข้าวไหมมีใครมีข้าวไหมขอข้าวหน่อยดิจะตายวะ
1852
เลขอะไรพี่โบมาที่ผมมา
1884ครับ
มีใครมีเพนขายสัก20 อันปะ
ไอ้นั่นมีเงินในขายป้าจะตีไปเบียร์อยากตีอ่ะ
มี 3,000ไอ้30,000
เอ้ยขอซื้อ4,000ดิ
เรื่องอะไร
เลข2733มันเหลืออะไรอ่ะ
มีเพนขายป่ะไปเลยมีเพนขายป่ะ
มี200เปียเดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มอีกแหละ
ก็จะไปซื้อเพิ่มมาเหมือนกัน เล่น airdrop ปุ๊บมันก็จะลดจาก200เหรียญ
เมื่อวานบวกไหมเนี่ย
ส่งมาเลยนะส่งให้พ่อบ้านเลยนะส่งให้พ่อบ้านเลยนะ
โหลไอซันยูโรเสร็จแล้วแคปให้พี่ด้วยไอนีออนกับใครวะเอ้ย มีคนส่งมาคนเดียวเองนะไอนีออนอ่ะ
ขึ้นเป็นไวเบเม็ดหนึ่งได้ไหม
บ้านกูอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
ไอเลิกส่งให้พี่ด้วย
ผมไปอยู่บ้านพี่พอแทนพี่
แล้วใครอยู่บ้านกูอยู่คนหนึ่งเอากูงั้นกูมี5 คนทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นความทรงจำใครจะไปรู้ว่าอนาคตผมอาจจะเป็นแบบ บ้าๆบอๆถูกปะล่ะ คือตอนนี้เราอาจจะเจอหนักเขาเรียกว่าเป็นการ นวดอะนวดอะไรเงี้ยนวดให้แบบร่างกายผ่อนคลาย แล้วเตรียมพร้อมร่างกายเอาไว้เจอกับเรื่องหนักๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย พอจะเป็นไปได้ไหม กับตัวละครนี้หรือว่ามันจะตายหาก่อนอันนี้ผมก็ไม่รู้อะ